เริ่มเลยน้องทันนะครับ ตรงนี้เขาบอกว่าให้เวกเตอร์ u กับเวกเตอร์ v นะครับ มันไม่ใช่เวกเตอร์ศูนย์แล้วก็ ขนาดของเวกเตอร์ u กับเวกเตอร์ v นะครับ มันไม่เท่ากัน พิจารณาข้อความต่อไปนี้ กอไก่ครับ มุมระหว่าง 3u และ 3v นะครับ มีขนาดเป็น 3 เท่าของมุมระหว่าง u และ v มุมระหว่าง 3u และ 3v ขนาด 3 เท่าของ u และ v จริงๆ ตัวนี้มันจริงไหมทัน คือมันเป็นข้อถูกผิดเนาะกอไก่ขอไข่คอควายข้อถูกผิด ข้อ 3 ไม่จริงนะน้อง อันนี้ก็คือผิด ทำไมครับพี่ สมมติทันวาดนะครับทิศทางของเวกเตอร์ u กับเวกเตอร์ v ใช่ไหมครับ อันนี้เวกเตอร์ v นะครับ ตัวนี้เวกเตอร์ u ใช่ไหมน้อง ถ้าเราเปลี่ยนเวกเตอร์ u เป็น 3u ครับ มันจะเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ทิศทางเท่าเดิมใช่ไหมทัน แต่ว่าขนาดมันจะเพิ่มขึ้นเป็น 3 เท่าถูกไหมครับ ส่วนเวกเตอร์ v ตัวนี้ก็เหมือนกันน้อง ก็คือ ทิศทางมันก็เหมือนเดิม แต่ว่าขนาดของ เวกเตอร์ v ตัวนี้มันก็คือเท่าเดิม ทันไหม ถ้าสมมติพี่ให้นะครับว่ามุมตอนแรกที่ u กับ v มันทำกันนะครับเป็นทีตา แสดงว่ามุมตอนหลังนะครับที่ 3u กับ 3v อ่ะมันทำกันนะก็ต้องเป็นทีตาเหมือนเดิม เพราะว่าทำไมครับ ขนาดมันไม่ได้สัมพันธ์กับทิศใช่ไหม คือถ้าขนาดมันเพิ่มขึ้น 3 เท่า แต่ทิศมันยังทิศเดิมอ่ะ ดังนั้น มุมที่ทำกันระหว่าง 2 เวกเตอร์ตัวนี้มันก็ยังเท่าเดิมนะครับ ดังนั้นกอไก่ก็คือผิดเนาะ เพราะว่ามุมมันเท่าเดิมนะครับ ไม่ได้เป็น 3 เท่านะ มันผิดตรงประโยคที่เป็น 3 เท่านี่แหละนะครับ จริงๆมันเท่าเดิมเนาะ โอเค ทันไหมน้อง ตามทันไหมครับ
ทันครับ
ทันนะครับ โอเค ทีนี้ ขอไข่น้อง มุมระหว่าง u มุมระหว่างเวกเตอร์ u ลบเวกเตอร์ v นะครับ และเวกเตอร์ v ลบเวกเตอร์ u มีขนาดเป็น 180 ข้อนี้จริงไหมนะครับ สมมติเราลองเช็คนะขอไข่ ข้อนี้ต้องจัดรูปนิดนึงนะครับ ถ้าพี่ตั้งเนาะเวกเตอร์ u ลบเวกเตอร์ v นะครับ เทียบอยู่กับเวกเตอร์ v ลบเวกเตอร์ u จัดรูปนิดหนึ่งน้องนะครับ ก็คือตรงนี้มันคือ v ลบ u ใช่ไหมครับ ถ้าพี่จะจัดรูปพี่ดึงลบออกมาได้ไหมครับ ดึงได้เนาะ ถ้าดึงลบออกมาปุ๊บนะครับ ด้านในตรงนี้เนาะมันก็จะกลายเป็น ลบเวกเตอร์ u บวกอยู่กับเวกเตอร์ลบเวกเตอร์ v บวกกับเวกเตอร์ u ใช่ไหม ใช่ ซึ่งตรงนี้มันสลับได้ทัน ก็คือ สมบัติการสลับที่เนาะ มันสลับที่ได้นะครับ มันก็จะกลายเป็นลบนะครับของเวกเตอร์ u ลบอยู่กับเวกเตอร์ v ซึ่งอันนี้ก็มีค่าเท่ากับ v ลบ u นั่นแหละเนาะ แล้วทันก็เห็นครับว่านี่ครับ ตัวทางซ้ายครับที่เราเอามาเทียบเนาะก็คือ u ลบ v ส่วนทางขวาตรงเนี้ยไอ้ v ลบ u ตรงเนี้ยหลังจากเราจัดรูปแล้วน้อง มันก็คือนิเสธของเวกเตอร์ u ลบ v ใช่ไหมครับ ซึ่ง2เวกเตอร์น้องถ้ามันเป็นนิเสธกัน ขนาดมันจะเท่ากันใช่ไหมครับ แต่ว่าทิศทางก็คือตรงกันข้ามนะครับ180องศา ถูกไหมเนี่ย นี่เป็นนิเสธนะครับ นิเสธ เวกเตอร์เนาะ ซึ่งนิเสธเวกเตอร์น้องนะครับทิศทางตรงกันข้าม180องศาก็ถูกต้องน้อง ใช่ นี่จัดรูปนิดนึงนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายคอควายเขาบอกว่า มุมระหว่างเวกเตอร์ u บวก v และ u ลบ v นะครับ มีขนาดเท่ากับ90 องศา น้อง ถ้าพูดถึงเรื่องมุม 90 ตัวนี้ก็คือตั้งฉากใช่ไหมครับ ตั้งฉาก ถ้าพูดถึงการตั้งฉากนึกถึงอะไรครับ นึกถึง dot product ใช่ไหมถ้าแบบเราจับ2เวกเตอร์ที่มันตั้งฉากกันนะครับ มา dot กันมันจะได้ศูนย์ใช่ไหมไอ้ตรงข้อควายตรงนี้ทันก็แค่เช็คที่การ dot ครับ ก็เช็คที่การ dot ก็คือว่าอ่ะคอควายตรงนี้ เรามีเวกเตอร์ตัวตั้งใช่ไหมน้องก็คือ u บวก v dot อยู่กับนะครับเวกเตอร์ตัวหลังน้องก็คือ u ลบ v ตรงนี้อ่ะลองมา dot กันซิว่ามันได้ศูนย์ไหมถ้ามัน dot แล้วได้ศูนย์จริงแสดงว่ามันตั้งฉากกันจริง แค่นั้นเลยนะครับโอเคอ่ะทันครับคอควายตรงนี้เวกเตอร์นะครับมันมองคล้ายๆเป็นจำนวนจริงได้เลยก็คือทันสามารถกระจายได้เลยเนาะกระจายไปนะครับอ่ะ u ปุ๊บอันนี้ก็จะกลายเป็น u u dot u นะน้อง u dot u แล้วก็ตัวด้านหลังตัวนี้จะกลายเป็น u dot v ลบ u dot v นะครับตัวด้านหลังตัวนี้ก็กระจายเข้าไปเนาะอันนี้ก็จะกลายเป็นบวกอยู่กับนะครับ u dot v จริงๆมันจะเป็น v dot u ใช่ไหมแต่ว่าการ dot นะน้องมันมีสมบัติการสลับที่นะครับ v dot u กับ u dot v คือตัวเดียวกัน ตรงนี้พี่เขียนเป็น u dot v เลยนะ แล้วก็กระจาย v เข้าไปที่ตัวด้านหลังตัวนี้นะครับ ก็จะกลายเป็นลบ v dot v แล้วจากการจำได้เนาะนะครับ มันมีสมบัติข้อหนึ่งถ้า u กับ u dot กันน้องมันจะกลายเป็น fu กำลังสองไอ้พวกนี้นะครับมันก็จะกลายเป็น fu กำลังสองส่วน v dot v นะครับ อันนี้ก็จะกลายเป็น fv กำลังสองพจน์กลางพูดถึงไหมน้องสองก้อนนี้รวมกันมันจะได้ศูนย์ใช่ไหมครับ เพราะตัวหนึ่งเป็นบวกตัวหนึ่งเป็นลบสุดท้ายแล้วเนาะนะครับ ค่าที่ได้เนาะมันก็จะกลายเป็น fu กำลังสองบวกอยู่กับลบสิลบอยู่กับนะครับ fv ยกกำลังสองซึ่งโจทย์ข้อนี้ก็บอกนะครับว่าขนาด u กับขนาด v มันไม่เท่ากัน แสดงว่ายังไงก็ตามน้องพจน์เนี้ยถึงแม้เป็นยกกำลังสองลบกันอ่ะ มันก็ไม่ได้ศูนย์ครับ ก็ไม่ได้ศูนย์นะครับอันนี้คือไม่เท่ากับศูนย์นะครับ เพราะ fu นะครับ ไม่เท่ากับ fv ดังนั้นคอควายตรงนี้น้องที่บอกว่า มีขนาดของมุม2เวกเตอร์นี้ทำกันเป็น 90 ก็คือผิด เพราะว่าถ้าเป็น 90 จริงก็คือต้อง dot กันแล้วได้ศูนย์ครับ จบน้องโอเค เคลียร์ไหมน้องทัน ได้ไหมครับ
ครับ
ได้แค่นี้เองน้องนะครับ เดี๋ยวข้อถัดไปนี่ง่ายกว่านี้อีกน้อง ง่ายกว่านี้ ข้อ4นะครับ ข้อ4 ข้อ5จริงๆทำโจทย์แล้วก็เก็บข้อมูลตามในโจทย์มันจะได้แบบจริงๆได้เยอะมันจะละเอียดกว่าจากในเนื้อหานะเพราะว่าในข้อสอบมันหลอกเยอะใช่ไหมยิ่งทำข้อสอบเยอะเหมือนแบบมันเก็บเนื้อหาไปในตัวด้วยเนาะมันจะแม่นขึ้นเรื่อยๆนะครับ